เนื่องในโอกาสครบรอบ 9 ปี แบรนด์น้ำหอม MITH จัดงาน THEMITHODYSSEY 9th Anniversary พร้อมเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นใหม่ The Odyssey ที่ร่วมกับนักปรุงน้ำหอมระดับโลก ชองคริสตอฟ แฮโร ผู้สร้างสรรค์น้ำหอม Creed Aventus และได้วง COCKTAIL มารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ เนื่องจากคุณจุตินัท ปิยวีระวงศ์นักออกแบบและผู้ก่อตั้งแบรนด์น้ำหอม MITH ชื่นชอบในเนื้อหาเพลงที่กินใจในสไตล์คลาสสิกร็อกและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยทางวงได้แต่งเพลงพิเศษให้กับแบรนด์ในโอกาสนี้ด้วย กับเพลงที่ชื่อว่าน้ำหอม ที่แตกต่างจากแนวเพลงที่เคยทำมา แต่ยังคงความเป็น COCKTAIL อยู่ ซึ่งวงรู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของแบรนด์น้ำหอมที่ดีที่สุดแบรนด์หนึ่ง และชื่นชมในความตั้งใจ และความมุ่งมั่นของผู้บริหาร รวมถึงความจริงใจต่อลูกค้า
ก็โอเคครับอบอุ่นดีครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีการตอบรับแบบ แฟนๆของพี่โอม แล้วก็แฟนๆของน้ำหอมได้มาเจอกันมันบรรจบกันที่นี่ครับเราอยากมีส่วนร่วมผมจะตามมิตรจะตามไปที่คอนเสิร์ตใหญ่ของ COCKTAIL ด้วยครับก็อย่างที่บอกมันชื่อ The Odyssey ครับเป็นการเดินทางแล้วก็ 9 ปีเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบ มันเพิ่งเป็นก้าวแรกที่เราจะเดินทางไปด้วยกัน แล้วหลังจากนี้เราว่ามันจะเป็นการ เราจะเดินทางไปสู่อนาคตด้วยกันนะครับผมความจริงมันพิเศษมากเพราะว่าบีฟแรกที่เราไปเนี่ย กับตอนนี้มันเป็นคนละบีฟกัน เพราะว่า ตอนนิทรรศการคุณโอมเลือก Green Sandalwood ไปเป็นกลิ่นในงานปุ๊บผมคุยกับคุณชองใหม่เลยว่าเรารื้อใหม่หมดเลยทำใหม่หมด ออกแบบกลิ่นใหม่หมด เพื่อว่าให้กลายเป็น COCKTAIL สะท้อนความเป็นสิ่งที่คุณโอมชอบจริงๆเลยกลายเป็น
ผมก็เพิ่งทราบว่ารู้สึกผิดเลย <laughs> โอเค
ไม่ผิดเลยครับ สุดท้ายมันเป็นกลิ่นที่ดีกว่าเดิม
ครับ
แล้วมันเป็นผมว่ามันสะท้อนตัวตนแล้วมันบอกเรื่องราวการเดินทางแบบทั้งการเดินทางของ COCKTAIL การเดินทางของ MITH แล้วมันบรรจบกันวันนี้มันก็เลยกลายเป็น The Odyssey ครับ
จริงวันที่ทำนิทรรศการที่River City นะครับ ทาง MITH พอส่งน้ำหอม ส่งหัวน้ำหอมมาประมาณจำนวนหนึ่งเพื่อให้เลือกกลิ่นที่ชอบและเพื่อ matching โน้ต ในแต่ละช่วงอะครับ ผมก็จริงๆแล้วผมก็ดมไปหลายกลิ่น
ครับ
แล้วผมก็เลือก lead ไปเลยคือผมเลือก lead จาก Sandalwood ซึ่งจริงๆแล้ว Sandalwood เป็นกลิ่น เวลาอยู่ในความเป็น base ของน้ำหอมครับ base note ของน้ำหอมผมจะชอบเป็นพิเศษเสมอมา ก็เลยเพิ่งทราบเมื่อจากคุณพอเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่าจริงๆมีการ brief ไปทางคุณชองคริสโตเฟอร์โคแล้วก่อนหน้านั้น แล้วก็ต้องเปลี่ยน brief ใหม่หมดเลยต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ
ไม่ยินดียินดียินดีเลยครับ เพราะว่าสุดท้ายมันได้สิ่งที่
ครับ
perfect ออกมา แล้วก็ได้เป็น The Odyssey ที่เป็นมุมมองที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ผมว่ามันสมบูรณ์แบบกว่าบีฟเก่า เพราะว่ามันถูกบอกเรื่องราวสะท้อนเรื่องราวของ COCKTAIL แล้วก็ MITH แล้วก็คุณชองสามองค์ประกอบที่ทำงานร่วมกัน แล้วมันก็กลายเป็น The Odyssey ออกมาครับ
ครับ
ว่าเหมือนทุกคนนะครับ พอรักคำเดียวเลยคำเดียวจริงๆพอรัก COCKTAIL เพราะว่า เวลาผมทำงานใน MITH เนี่ยผมเลือกทุกอย่างจากสิ่งที่ผมชอบครับแล้วก็จากรสนิยมส่วนตัวเราก็หวังว่าเราจะ present ในรสนิยมในแบบของเราเพื่อให้ลูกค้าเราได้ชื่นชอบในรสนิยมแบบเราเราก็ภาวนาว่าจะมีคนบางกลุ่มที่จะมีรสนิยมที่ตรงกับเราแต่ผมเชื่อว่า COCKTAIL อะ มันไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะครับผมว่ามันมีคำตอบอยู่ในวง COCKTAIL เอง
จริงๆการตัดสินใจส่วนใหญ่วง COCKTAIL เป็นวงที่เน้นทำเพลงอะครับเราค่อนข้างถ้าพูดถึงเทียบกับงานอื่นเราก็เก็บตัวกันพอสมควรนอกจากเรื่องเพลงเราก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นได้มากแล้วได้ว่าบุคลิกภาพของเราค่อนข้างชัด ว่าเราทำอะไรเป็นยังไง พอมีคนเลือกเราสิ่งเดียวที่เรากังวลคือเขา perceive เราในแบบที่เราเป็นเรา 100% ใช่ไหมเพราะเรารู้ตัวว่าเราคงจะบิดไปเป็นอย่างอื่นได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัย กลางคน <laughs> ครับแล้วก็แต่หลังจากได้การพูดคุยกันเราก็เข้าใจว่าแบรนด์ได้ทำความ รู้จักเรามาเป็นอย่างดีผมว่าตรงนั้นเป็นการให้เกียรติกันแบบที่สุดแล้วครับก็ ดีใจก็เลยไม่ได้ตัดสินใจอะไรยากขนาดนั้นครับ
คืออย่างที่บอก ก็ขอบคุณวง COCKTAIL เพราะว่าครั้งแรกที่เราติดต่อไปเราไม่คิดว่าวง COCKTAIL จะตอบรับเราเพราะว่าเราก็เป็นแบรนด์น้ำหอมความจริงเราเป็นแฟนคลับ COCKTAIL อยู่แล้วผมแก่ตัวมากับวง COCKTAIL บางคนบอกว่าโตมากับวง COCKTAIL แต่ผมอะแก่แล้วก็คือเราแก่ตัวมากับวงกับเพลงของ COCKTAIL อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่ COCKTAIL ให้โอกาสแล้วก็ร่วมมาทำงานที่แรกเราอยากได้เพลงมากอยากได้เพลงของ COCKTAIL เหมือนกับว่าเราชื่นชอบในผลงานของ COCKTAIL ผมว่ามันเป็นงานศิลปะในแขนงหนึ่งอยากได้มีงานศิลปะของ COCKTAIL มาอยู่ในแบรนด์ซึ่งก็ได้แล้วแล้วพี่โอมให้เกียรติมากกว่านั้นคือการมอบ เขาเรียกว่าอะไรการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ด้วยนี่แบบเป็นสิ่งที่เราเกินความคาดหมายแล้วมันเกินกว่าที่ผมคิดไว้ทีแรกแล้วครับ